เส้นและความหมายของเส้นนะครับ เส้นคือร่องรอยที่เกิดจากจุด หรือถ้าเรานำเอาจุดมาวางเรียงต่อกันไปจะเป็นเส้นนะครับ แล้วก็มีวิธีเดียวที่ความยาวไม่มีความกว้างทำหน้าที่เป็นขอบเขตของที่ว่างน้ำหนัก รูปร่างรูปทรง สีตลอดจนรูปกลุ่มต่างๆนะครับ เส้นตั้งหรือเส้นดิ่งนะครับ เส้นตั้งหรือเส้นดิ่งให้ความรู้สึก ทรงความสูงสง่ามั่นคงแข็งแรงหนักแน่นนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อตรงนะครับ แล้วก็การนำไปประยุกต์ใช้เหมาะสำหรับการวาด เสาวาดตึกหรือบ้านเมืองเป็นต้นนะครับ เส้นนอนนะครับ เส้นนอนให้ความรู้สึกทางความกว้าง สงบ ราบเรียบ นิ่ง ผ่อนคลาย การนำไปเป็นประยุกต์แบบว่าใช้ แบบว่าการวาดภาพทุ่งหญ้า หรือเส้นขอบฟ้าเป็นต้นนะครับ
เส้นหยักนะครับให้ความรู้สึกมีระเบียบไม่ราบเรียบนำไปประยุกต์ใช้สำหรับการวาดคลื่นทะเล ผีปีศาจ เส้นเฉียงนะครับให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วไม่มั่นคง เหมาะสำหรับการนำไปประยุกต์วาดภาพอุกกาบาตหรือรถที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วครับ เส้นโค้งนะครับให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวอย่างช้าๆลื่นไหลต่อเนื่อง เหมาะสำหรับการวาดใบไม้ที่กำลังหล่น หรือว่าการปาสิ่งของครับ
เส้นโค้งก้นหอยให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว คลี่คลาย หรือเติบโตในทิศทางหมุนวนออกมา ถ้ามองเข้าไปจะเห็นการเคลื่อนไหวไม่มีที่สิ้นสุด การนำไปประยุกต์ใช้เหมาะสำหรับการวาดหอย กาแล็กซี่ พายุ เป็นต้น เส้นโค้งวงแคบให้ความรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่รุนแรง การเปลี่ยนทิศทางที่รวดเร็ว ไม่หยุดนิ่ง เหมาะสำหรับการวาดเส้นผม ขนสัตว์ เป็นต้น เส้นประให้ความรู้สึกขาดหาย ไม่ชัดเจน ไม่ต่อเนื่อง เหมาะสำหรับการวาดสัญลักษณ์ต่างๆ ที่สื่อความหมายให้คนเฉพาะกลุ่ม
จากตัวอย่างนะครับได้ใช้เส้นตรงหรือเส้นดิ่งในการวาดนะครับ จึงทำให้ตึกเนี่ยดูมีความมั่นคงและแข็งแรงครับผม จากตัวอย่างที่2นะครับได้ใช้เส้นโค้งวงแคบในการวาดนะครับ จึงทำให้เส้นผมเนี่ยดูสมจริงมีความนุ่มสลวยสวยงามครับผม สรุปนะครับเส้นนั้นเกิดจากจุดหลายๆจุดรวมกันนะครับผมจึงเกิดเป็นเส้นต่างๆ ที่มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งเส้นแต่ละเส้นเนี่ยก็มีความหมายและลักษณะการสื่ออารมณ์ที่แตกต่างกันครับผม